สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายโสศรีเย็นน้อยเลขที่4 ม.5/1วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประเพณีผีตาโขนกันครับ มุมมองด้านทัศนศิลป์ของผีตาโขนครับ ผีตาโขนคือหน้ากากซึ่งประกอบขึ้นจากวัสดุตามธรรมชาติที่หาได้จากท้องถิ่น เช่น กาบมะพร้าวและหนวด นึ่งของข้าวเหนียวที่สานจากไม้ไผ่ หน้ากากผีตาโขนมีความเกี่ยวโยงอย่างแนบแน่นกับ วิถีชีวิตและความเชื่อของชาว ด่านซ้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานประเพณีบุญหลวง บุญผะเหวดเดือนเจ็ด และงานประเพณีแห่บั้งไฟเพื่อขอฝน ชาวด่านซ้ายจะให้สวมหน้ากากผีตาโขน และร่วมเดินในขบวนแห่ของพิธีสำคัญ หน้ากากผีตาโขนจะทำให้ จากวัสดุ พื้นบ้านในของท้องถิ่น แม้จะทำให้ดูน่าหวั่นกลัว แต่ขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยลวดลายอันวิจิตร ประณีต สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวกับผีธรรมชาติ และพุทธศาสนา หน้ากากผีตาโขนจึงเป็นงานศิลปะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันของความเชื่อ พระประเพณีและวิถีชีวิตของคนด่านซ้าย หน้ากากผีตาโขนคืองานศิลปหัตถกรรมของชุมชนสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของท้องถิ่น และกับโลก ลวดลายของหน้ากากผีตาโขนเปลี่ยนแปลงไปตามด้วยยุคสมัย จากเดิมเป็นลวดลายที่สร้างสรรค์ ขึ้นแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ครับ ผลงานที่เลือกเป็นผลงานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรมผีตาโขน ของท้องถิ่นภาคอีสานครับ ครับ ภูมิปัญญาที่ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์นี้คือ หน้ากากผีตาโขนครับ ความรู้สึกกับผลงานที่ของผีตาโขน ก็คือ มันสวย มันเท่ แล้วมันก็มีลายสักที่งดงามอย่างยิ่งเท่มาก และจมูกที่ยาวพร้อยสื่อของเป็นความเป็นไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับครับ แล้วเรามาดูผลงานที่ผมทำเกี่ยวกับหน้ากากผีตาโขนกันนะครับ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน นี่คือผีตาโขนที่ผมทำไว้ นี่นะครับ สวยไหมครับ นี่ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ
งามหลากสี
นี่
เหมือนแฟนซี
ขอบคุณครับ
ลวดลายดูน่าขำ เสียงกรุงกลิงจากเอวสายย้ายระบำ